ดอกทองอุไร จะมีความงดงาม สดใส ของสีเหลืองอ่อนๆ ให้ความสดชื่นยามเช้านะคะ นี่ก็จะมี น้ำค้างเกาะอยู่ ดอกทองอุไรก็จะมี ใบที่สวยงาม กิ่งก้าน ไม่แข็งมาก ก็จะเป็นภมรที่เข้ามาดอมดม นะคะ ก็คือความเป็นธรรมชาติผึ้งก็จะมาตอม น้ำหวานจากดอกไม้ ยามเช้าๆเราก็จะเห็น สิ่งที่ มีความเป็นธรรมชาติ เมื่อมีดอกไม้เกสรมีน้ำหวาน ก็จะมี แมลงนะคะ เข้ามา ให้ ได้เห็น ก็แมลงก็จะมา กินน้ำหวานแล้วก็จะมา ผสมเกสรให้นะคะ นี่ก็จะเป็นผึ้งนะคะ ซึ่งก็จะ สวยงามยามเช้าความเป็นธรรมชาติวันนี้ท้องฟ้าก็หลัวๆนี่ค่ะ เรามาเห็นความสดชื่นสีเหลืองๆดอกไม้ยามเช้าๆเราก็จะรู้สึกว่าบรรยากาศธรรมชาติในวันนี้นะคะ แจ่มใส งดงาม วันนี้ท้องฟ้าหลัวๆสักหน่อยค่ะ ก็จะมีสีเหลืองของดอกไม้ ดอกทองอุไรเขาจะออกเป็นช่อๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น ดอกที่ยังไม่บาน นะคะนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อมาเขาก็จะเริ่มผลิบาน นี่ก็จะเริ่มผลิบานแล้วนะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะกิ่งก้าน ของใบก็จะเป็นกิ่งก้านเล็กๆนะคะไม่ใหญ่มาก นี่คือความเป็นธรรมชาตินะคะ เห็นไหมคะ มีน้ำค้าง ยามอากาศสดชื่นนะคะ งดงามความเป็นธรรมชาติของเช้าวันนี้